บรรยากาศวัดป่าพุทธนิมิตรสถิตสีมาราม บ้านห้วยยาง ตำบลเหล่าโพนค้อ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร เป็นวัดป่า วันนี้อากาศปลอดโปร่ง มีแสงแดดอ่อนพอประมาณ สภาพภายในวัดหรือบรรยากาศภายในวัด มีสภาพร่มรื่น มีต้นไม้ขนาดใหญ่ ขึ้นเต็มไปหมดโดยทั่วไป ต้นไม้ก็จะเป็นต้นไม้นานาพันธุ์ เช่นต้นไม้คูน ต้นมะขาม ต้นมะพร้าว ต้นตาล ต้นไม้สัก ต้นยาง หมายถึงต้นยางนา ต้นโพขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นวัดแต่เดิมมีต้นโพขนาดใหญ่อยู่แล้ว อายุนับร้อยปี บรรยากาศที่มองเห็นนี้ก็จะเป็นคลองส่งน้ำ คลองชลประทาน ที่ส่งน้ำมาจากอ่างเก็บน้ำห้วยโทห้วยยาง นอกจากนั้นภายในวัดยังเป็นที่ตั้งของประปาหมู่บ้าน ซึ่งวัดก็ได้ให้ประโยชน์ใช้สอยแก่ชุมชนโดยทั่วไป อันนี้ก็เป็นภาพของหน้าวัด ตรงหน้าวัดก็จะเป็นคลองชลประทาน และก็มีรั้ววัดทำแบบง่ายๆ ก็คือเอา เอาปูน ท่อปูน มาตั้งขนาดเล็ก ท่อปูนมาตั้งเป็นแท่งๆๆๆเป็นแบบประหยัด นี่ก็เป็นศาลาหลังแรก ที่อยู่ด้านหน้าของวัด ถ้าขับรถผ่านมาก็จะเห็นศาลาหลังนี้เป็นหลังแรก กำแพงนั้นยังสร้างไม่แล้วเสร็จ อันนี้ก็เป็นด้านหน้ามองเข้าไปก็จะเห็นศาลาอเนกประสงค์ สูงๆนั้นก็จะเป็นต้นมะขามกับต้นโพขนาดใหญ่ และเห็นต้นตาลที่สูง ขนาดใหญ่ต้นตาลนี้ล้มไปต้นหนึ่ง เนื่องจากโดนพายุ พายุเมื่อหลายปีก่อนทำให้ต้นตาลโค่นไปหนึ่งต้น ต้นตาลนี่มีอายุนับร้อยร้อยปีทีเดียว อาจจะเป็นร้อยสองร้อยปี เพราะว่าต้นสูงมาก นี่เป็นถนนที่จะเข้าไปในหมู่บ้าน เป็นบรรยากาศถนนลาดยาง ก็ช่วงนี้เป็นหน้าฝน มองไปด้านไหนก็เห็นแต่ต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจีไปทุกทิศทุกทาง นี่ก็เป็นเสาเสาประตูหรือซุ้มประตู ทำแบบเรียบง่าย คือยังไม่มีที่มุงที่บัง เอาไม้สองต้นมาปักไว้ แล้วก็ขึ้นป้ายว่าวัดป่าพุทธนิมิตรสถิตสีมาราม ก็เป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ที่มีผู้บริจาค มาสำหรับทำประตูวัดหรือทำป้ายวัด ก็ถ้าในโอกาสต่อไปอาจจะมีทำเป็นซุ้ม เพราะว่าถ้าตากแดดตากฝนอย่างนี้ป้ายก็จะชำรุดง่าย อันนี้เป็นป้ายวัด แล้วก็นี่สภาพรั้ววัดด้านหน้า ตลอดแนวเป็นคลองส่งน้ำ คลองชลประทาน อันนี้ก็เป็นอุโบสถดิน